คือจะตอบเลยนะ ตอบให้แฟนคลับฟังเลยนะ หลายคนอ่ะติดตามพี่ดิวใช่ไหมว่าทำไมนามสกุลเหมือนลำไยไหทองคำก็คือเวชกามาใช่ไหมครับ คือน้องลำไยอ่ะเป็นคนยโสธร แล้วพี่ดิวอ่ะพ่อพี่ดิวก็เป็นคนยโสธรบ้านตาดทอง ซึ่งในหมู่บ้านนั้นน่ะนามสกุลเวชกามาแทบจะทั้งหมู่บ้าน คือเวชกามาแทบทั้งหมู่บ้าน แต่ถามว่าพี่ดิวรู้จักลำไยไหทองคำตั้งแต่เด็กไหมไม่รู้จัก รู้จักตอนที่น้องมีชื่อเสียงดังแล้ว บังเอิญว่านามสกุลเราอ่ะมีความบังเอิญไปคล้ายน้องลำไย แต่พี่ดิวก็เลยมีข้อข้องใจว่าเราเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเราเป็นญาติกันหรือเปล่า วันนั้นน่ะไปเวทีลำไยไหทองคำก็ไปถ่ายรูปกับน้องนะ พี่ก็เลยเกริ่นไปว่าเนี่ยเรานามสกุลเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็อ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปอะไรกัน เราก็มีความข้องใจว่าเอ้ยญาติเราหรือพ่อเรามีความเป็นเกี่ยวข้องมีความเคยญาติกันไหมแต่ถ้าพี่ดิววิเคราะห์นะครับก็คือว่า คนจังหวัดยโสธรหรือคนบ้านตาดทองนั้นน่ะคนบ้านตาดทองนามสกุลแบบเนี้ยเยอะ อาจจะเป็นสายเลือดเดียวกันก็เป็นได้ หรืออาจจะมีความปู่ย่าตาทวดที่เป็นสายเลือดเดียวกันก็เป็นได้ แต่สำหรับพี่ดิวกับลำไยตอนเด็กๆไม่ได้รู้จักกันมารู้จักกันตอนเข้าวงการ อันนี้คือคำตอบของพี่ดิวที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นญาติกันหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้นามสกุลเหมือนกันหรืออะไรเหมือนกัน แต่ที่มาของพี่ดิวกับที่มาของลำไยก็คือคนบ้านตาดทอง บ้านพ่อพี่ก็บ้านตาดทองยโสธร ถ้าพี่วิเคราะห์นะ สำหรับพี่นะก็เป็น feel อาจจะเป็นญาติกันแหละ แต่อาจจะเป็นปู่ย่าตาทวดที่เขารู้จักกันแต่เรารุ่นหลานรุ่นลูกไม่รู้จักกัน ประมาณนี้ ใช่ครับ ก็ฝากสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าน้องลำไยกับพี่ดิวเป็นนามสกุลเหมือนกันทำไมเป็นญาติกันหรือเปล่าเงี้ยแต่สำหรับพี่ดิวคือวิเคราะห์แค่ว่า ก็อาจจะมีนามสกุลเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปตรวจ DNA ว่า ถูกไหมล่ะ ถ้าอยากรู้จริงๆว่าเป็นญาติกันหรือเป็นสายเลือดเดียวกันไหมก็อาจจะต้องตรวจ DNA อะไรเงี้ยแต่มันไม่ถึงขั้นนั้นแฟนคลับเพราะว่าเราเป็น น้องลำไยก็ดังมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากก็พี่ดิวก็ติดตามน้องในฐานะแฟนคลับตัวน้อยคนหนึ่งเท่านั้นเอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ